สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว นมกระป๋องของประเทศจีนนะผมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ผมนี่เป็นไง นมของประเทศจีน เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะครับผมนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะครับผมนี่เป็นนมของประเทศจีนนำเข้ามาเลย แป๊บนึง ปลดไม่ออกทุกคนจะหาอะไรงัดก่อน เอากรรไกรงัดเนี่ยแหละทุกคน ไม่รู้จะได้เปล่า นี่ไง เฮ้ยแป๊บนึง เนี่ยนมอย่างเงี้ยครับผม แป๊บนึงจะอร่อยเปล่า เฮ้ยทุกคน รสชาติมันทุกคนมันไม่เหมือนนมไทยเลย นมไทยมันจะหวานกว่า แต่นี้มันหวานเหมือนนี่เนี่ย มันแบบว่าจืดจืดจืดหวานหวานนะครับผม อร่อยนะทุกคน ลองไปหาซื้อกันดูครับผมเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม หน้าตาอย่างนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ อย่าลืมไปหาซื้อกันดูนะครับผม อย่าลืมไปหาซื้อกินกันนะครับผม โคตรอร่อย หน้าตาอย่างนี้ครับผม